อำเภอเมืองนะ แล้วก็วัดโสภาราม พระครูสมุพนาอำเภอลาดหลุมแก้ว นะมีวัดบางวัดไก่เตี้ยขอชื่นชม ขออนุโมท
เริ่มเลยนะคะ
ดื่มน้ำดื่มท่าว่า ก็ ฝากเชิญชวนนะขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะ ในส่วนของชมรมจักรยานนะคะซึ่งมาตั้งแต่วันเปิดงานเลยนะคะแล้วก็ หลังจากนี้เนี่ยได้ตั้งเลยค่ะ ขอบคุณท่าน จี เอ็ม หน่อยค่ะโมงครึ่งนะคะถ้าท่านใดไปโหนเชือกกันดูสิ อันนี้ชนะเลิศแน่นอน
นะคะแล้วก็ท่าน จริงๆถ้าไม่ได้ปั่นจักรยานถ้าท่านว่างๆท่านจะมาจ็อกกิ้งก็ได้นะคะจ็อกกิ้งวิ่งแล้วก็แล้วก็ปั่นจักรยานรอบๆนะคะแล้ววันเดี๋ยวมื้อเที่ยงนะคะเราจะมีอาหารที่ตลาดโรงเกลือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกับข้าวแกงนะคะต้อนรับท่านนะคะยังไงก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปรับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์เกิดศิริทองศิรินะคะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะนะคะและท้ายเกาะเลควิวสถานที่แห่งนี้นะคะทั้งหมด ประมาณห้าร้อยไร่นะคะได้แบ่งออกเป็นสอง section ใหญ่ๆนะคะก็คือ section ในเรื่องของตลาดนะคะก็จะมีในส่วนของอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็ สาธารณูปโภคต่างๆในเรื่องของเสื้อผ้า ที่นอนหรือว่าอะไรต่างๆนะคะทั้งของสดและของแห้งนะคะแล้วเราก็ มีในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะคะเนื่องจากคุณวิเชียรเนี่ยต้องซึ่งท่านเป็นเจ้าของตลาดโรงเกลือและก็ท้ายเกาะเลควิวท่านต้องการมีความประสงค์ว่าต้องการสร้างให้เป็นปอดของจังหวัดปทุมธานีนะคะก็เลยได้แบ่งส่วนใหญ่ๆออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเลยก็คือ มีส่วนของเกษตรนะคะ ปลูกพืชผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนครัว เกษตรพอเพียงนะคะแล้วก็ในส่วนของ พืชปลอดสารพิษนะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้นะคะส่วนที่สองก็คือในเรื่องของ บ้านมอญนะคะเนื่องจากปทุมธานีเนี่ยท่านมีวัตถุประสงค์ว่า ถ้าเกิดว่ามาสามโคกก็น่าจะเข้าใจว่า เป็นเรื่องราวของมอญนะคะท่านก็ ทำในเรื่องของบ้านมอญ องค์มอญและก็ดอกไม้นะคะก็คือดอกบัวของเราซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนะคะเรากำลังดำเนินการเนื่องจากว่าเสาร์อาทิตย์เด็กๆที่อยากจะรู้เรื่องของวัฒนธรรมมอญเนี่ยก็สามารถมาดูได้ที่ใต้ถุนข้างล่างนะคะก็จะมีการปั่น ปั่นองค์มอญนะคะแล้วก็มาดูการสาธิตแล้วก็มีการฝึกด้วยเด็กๆก็จะรู้ว่าการปั้นโอ่งมอญเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีการหัดถักนะคะสบายมอญนะคะพวงมโหตรอะไรต่างๆนะคะมากมายแล้วก็มีเรื่องของรำมอญเข้ามาด้วยนะคะในส่วนบนบ้านเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นประวัติอะไรต่างๆถ้าเกิดโรงเรียนต้องการเนี่ยนะคะในอนาคตเราก็คงจะมีในเรื่องราวของโฮมสเตย์หัดให้เรียนรู้ว่าชุมชนมอญสมัยก่อนเนี่ยอยู่กันอย่างไรนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญก็คือเรื่องราวของกีฬานะคะเราได้จัดกีฬาทางบกและทางน้ำนะคะเนื่องจากว่าเราเพิ่งจัดในเรื่องของเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะคะก็ต้องขอขอบคุณสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ประสานมาแล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วเราก็ในเรื่องนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยบึงเราเนี่ยร้อยกว่าไร่นะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะคะส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของเจ็ตสกีนะคะส่วนที่สองก็จะมีในเรื่องของ stand up paddling board นะคะในเรื่องของคายักในเรื่องของเรือใบเล็กนะคะซึ่งสามารถจะมาออกกำลังได้เราจะมี instructor ที่มีคุณวุฒิและก็มีประกาศนียบัตรแล้วก็ทุกคนที่ลงไปก็จะต้อง ใส่ life jacket นะคะเพื่อความปลอดภัยส่วนกีฬาทางบกเนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณสมาคมชมรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีนะคะมาตั้งแต่วันเปิดเลยนะคะมาเพื่อจะได้ เข้ามานะคะเพราะว่าท่านวิเชียรเนี่ย สร้างรูทไว้ประมาณสิบกิโลนะคะตั้งแต่ตลาดหน้าถนนเลยนะคะก็สามารถพาลูกหลานนะคะเข้ามาปั่นแล้วมันปลอดภัยนะคะเนื่องจากว่าไม่ เราไม่มีรถใหญ่นะคะแล้วก็เป็น track รอบเลยทั้งหมดประมาณสิบกิโลนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็สร้าง pump track ให้อีกก็คือ จักรยานนะคะ ซึ่งเป็นจักรยานแบบวิบากนะคะ บี เอ็ม เอ็กซ์ สเก็ตบอร์ดนะคะแล้วก็เป็น กีฬาทางด้านนี้นะคะก็สามารถที่จะมารวบรวมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านเป็นเจ้าของ The Pine Resort นะคะก็สามารถมีแบดมินตันมีเทนนิสมีกีฬา adventure ต่างๆอย่างมากมายนะคะท่านใดมาแล้วก็ต้องการจะพักเราก็มี The Pine Resort ไว้นะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ทำในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวซึ่งท่านอยู่ในนี้เรียกว่าบ้านเชือกนะคะบ้านเชือกเนี่ยเราเกิดขึ้นมาจากเนื่องจากว่าตัวดิฉันเองเนี่ยร่วมอยู่ในรายการอยู่สบายเป็นรายการสถาปนิกนะคะในส่วนของช่องยี่สิบสองเนี่ยนะคะรายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการนักออกแบบนะคะเราก็ทราบมาว่าท่านเนี่ยเป็น เจ้าของเชือกและอวนแห่งแรกของประเทศไทยนะคะเราก็เลยนำคอนเซปต์เชือก ขึ้นมาตกแต่งอย่างที่ท่านเห็นนะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นบ้านเชือกเพื่อให้เป็นที่ระลึกกับตระกูลของท่านค่ะและข้างนอกเนี่ยนะคะเนื่องจากเมืองปทุมธานีไม่ใช่ทางภาคเหนืออากาศเนี่ยร้อนมากเราก็พยายามกันเยอะนะคะท่านวิเชียรกับท่าน จี เอ็ม ก็ พยายามปลูกต้นไม้หลายๆหลายๆอย่างนะคะแต่มาสรุปกันตรงทุ่งหญ้าอันสวยงามซึ่ง มันสามารถที่จะ มันสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดปีเพราะเราต้องการให้เป็นจุด ปอด ของเมืองปทุมค่ะนะคะก็สามารถมาได้นะคะเป็นร้านกาแฟนะคะที่ราคาถูกนะคะและมีอาหารฝรั่งให้เด็กๆเฟรนช์ฟราย fish and chips แฮมเบอร์เกอร์เล็กๆนะคะถ้าท่านใดสนใจก็มาได้นะคะบ้านเชือกเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะท่านสนใจนะคะก็สามารถเปิด Google เข้ามาที่บ้านเชือกคาเฟ่ของเราได้เลยนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านต้องการที่จะโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สี่ แปด ห้า หก สี่ ได้เลยนะคะ
ส่วนของตลาดโรงเกลือท้ายเกาะเนี่ยนะคะ เราจะมี จุดกิจกรรมที่ถ้ามาจะหลังจากตลาดเนี่ยจะมีโซนต้นไม้นะคะ ตอนนี้จะเริ่มเป็นโซนต้นไม้ หลังจากด้านมาข้างด้านในก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ของบ้านเชือกนะคะ The Love House นะคะ ถ้าท่านสนใจอยากจะมาชิมกาแฟ ขนมเค้กอร่อยๆนะคะ เชิญได้ที่ ท้ายเกาะเล็กนะคะ ทุกท่านที่สนใจมาเที่ยวได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมสุพจน์สร้อยสังวานประธานชมรมจักรยานท่องเที่ยวปทุมธานีนะครับวันนี้เราพาสมาชิกปั่นเพื่อทำบุญตักบาตรพระร้อยที่วัดไก่เตี้ยนะครับ เนื่องจากเป็นประเพณี ในวันแรมเดือนวันแรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปีนะครับปีนี้เรามีแนวคิดว่าการปั่นจักรยานที่เราใช้ทำนำท่องเที่ยวนั้น น่าจะเป็นสื่อที่ดีที่จะให้คนได้รู้จัก วัดไก่เตี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ได้ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ทำเขื่อน หน้าวัดเพื่อที่จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของวัดนะครับเราก็อยากจะโปรโมทเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักวัดไก่เตี้ยชุมชนของเรานะครับบ้านเชือกคาเฟ่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เปิดขึ้นมาใหม่ท่ามกลางบรรยากาศ ที่น่าท่องเที่ยวมากไปเราก็จะไปแวะที่ตลาดโรงเกลือนะครับซึ่งเป็นเมืองใหม่ที่ผุดขึ้นมา ใกล้เคียงกับบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็มีการขยายกิจการได้น่าดูมีการปรับภูมิทัศน์ของตลาด น่าเที่ยวนะครับมีสินค้ามากมายที่ถูกใจกับประชาชนชาวปทุมธานีและก็ผ่านไปผ่านมาทางอยุธยานะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาใกล้ๆนะครับห่างจากถนนใหญ่ไม่ถึงกิโลเมตรนะครับเข้ามาจะได้เห็นบรรยากาศ หลากหลายนะครับ รวมแล้วเส้นทางตรงนี้ สามสิบสี่จุดหก กิโลนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันภัทรวรรณบุญญาการนะคะ ดิฉันอยู่ชมรมจักรยานท่องเที่ยวปทุมธานีค่ะ โดยตำแหน่งก็คือเป็นเหรัญญิกของชมรมนะคะ จะขอกล่าวถึงชมรมก่อนนะคะ เราจัดตั้งขึ้นมานี้ก็เป็นการปั่นเพื่อสุขภาพ แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ โดยส่วนตัวแล้วตัวดิฉันเองเป็นคนสามโคกปทุมธานีอยู่แล้ว เราต้องการจะส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทุกจุดในปทุมธานี ประกอบกับวันนี้ เป็นประเพณีของทางจังหวัดปทุม เราก็เป็นการตักบาตรพระร้อยของวัดไก่เตี้ย ซึ่งจะเป็นแรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี ซึ่งไม่ว่าจะตรงกับวันจันทร์อังคารพุธได้หมดนะคะ ขอให้เป็นแรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็โครงการวันนี้เกิดขึ้นก็คือตัวดิฉันกับทางท่านประธานได้คิดกันว่า เขื่อนวัดไก่เตี้ยสร้างเสร็จเราสมควรที่จะ ส่งเสริมโปรโมทเที่ยวทางทางวัดโดยการปั่นจักรยานแล้วก็มาใส่บาตรทำบุญกัน แล้วก็เชื่อมโยงมาถึงแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ที่เป็นบ้านเชือกเป็นโรงเกลือ ซึ่งในนี้ในแหล่งนี้มันเป็น เหมือนเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่เราน่าจะได้มาแล้วก็ส่งเสริม อยากจะฝากทุกๆท่านที่ดูรายการนะคะ ถ้าเกิดสนใจอยากจะมาปทุมธานีไม่ไกลจากกรุงเทพนักนะคะ แล้วก็ชมรมเราเองส่งเสริมการปั่นเพื่อสุขภาพไม่เน้นความแรงนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสมัครได้นะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หก สาม สี่ ศูนย์ นะคะ พี่หมูนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวิสิตพงษ์พัฒนกิจนะครับประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพเทศบาลตำบลคูขวางนะครับหรือตอนย่อว่า เค ซี ซี นะครับวันนี้เรามาด้วยกัน สี่สิบ ชีวิตนะครับเราปั่นจากเทศบาลตำบลคูขวางนะครับแล้วมาร่วมทำบุญตักบาตรพระร้อยนะครับที่วัดไก่เตี้ยนะครับวันนี้พวกเราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในทีมของจักรยานท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ถือว่าพวกเราได้ทำบุญนะครับทำบุญร่วมกันเป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์นะครับของปทุมธานีที่มีโอกาสตักบาตรโดยทีมจักรยานนะครับวันนี้ถือว่าโอกาสดีเรามาจากวัดไก่เตี้ยแล้วก็ปั่นมาเยี่ยม บ้านเชือกคาเฟ่นะครับสำหรับบ้านเชือกคาเฟ่ เค ที ซี ก็เคยมาร่วมเปิดนะครับมาร่วมเปิดกับท่านประธานบริษัทที่นี่นะครับก็ถือว่า เค ที ซี มีความผูกพันกับบ้านเชือกคาเฟ่แห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันนะครับวันนี้ถือว่าโชคดีทุกท่านนะครับฝนก็ตกลงมาเหมือนกับ พรมน้ำมนต์ในพวกเราก็ขอเชิญชวนนะครับกิจกรรมของเรานะครับจักรยานปั่นเพื่อสุขภาพของครูขวางเรานะครับเรามีการนำหลายคนอย่างพี่หมอสนองเชื้อไทยผอ.สุธีและก็หลายๆคนที่มาร่วมกันนี้ถือว่าได้ร่วมบุญกุศลร่วมกันก็ขอเชิญนะครับหากมีว่างเรามีกิจกรรมนอกจากจะปั่นเพื่อสุขภาพแล้วเรายังปั่นบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับในเทศบาลคูขวางทุกวันศุกร์ก็จะมีกิจกรรม ออกกำลังกายแล้วเรายังทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์กับไม่ว่าที่วัดมัสยิดหรือที่สาธารณะนั่นคือกิจกรรมของ เค ที ซี นะครับ เค ที ซี เย้เย้เย้ในนามชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพเทศบาลตำบลคูขวางนะครับเราทุกคนก็กราบขอบพระคุณเจ้าภาพจัดงานวันนี้นะครับโดยเฉพาะตลาดโรงเกลือท้ายเกาะนะครับและก็บ้านเชือกคาเฟ่ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านมากเลยครับ
ทีมเรา ชื่อทีมปั่นปั่นปั่นนะครับในโอกาสนี้นะครับทีมปั่นปั่นปั่นเรานะครับต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานนะครับที่มีโอกาสมาทำบุญนะในวันสำคัญและได้ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานออกกำลังกายนี้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ